พระอาจารย์สอนฌานสี่บางทีก็พาไปถึงฌานแปดนู่น ถามว่าถ้าเราต้องการฝึกจิตให้บรรลุธรรมจำเป็นไหมต้องฝึกให้ถึงฌานสี่ฌานแปด ตอบตรงๆอย่างจริงใจว่า ไม่จำเป็น ถ้าโยมฝึกสติมีสติในชีวิตประจำวันได้ต่อเนื่องเป็นเองไร้เจตนานั่นเพียงพอแล้วที่จะบรรลุธรรม วันไหนก็ตามที่สติต่อเนื่องอัตโนมัติเป็นเองได้ทั้งวัน วันนั้นเกิดปฐมฌานขึ้นมาเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิด้วยซ้ำ ปฐมฌานก็คือฌานหนึ่ง สรุปเลยนะว่าไม่จำเป็นต้องฝึกถึงฌานสี่ด้วยซ้ำ ทีนี้คำถามคือทำไมพระอาจารย์ถึงสอนถึงฌานสี่ถึงฌานแปด คำตอบก็คือว่าถ้าโยมมีฌาน โยมได้เปรียบ ฌานมันเป็นกำลังจิต มันเหมือนโยมเดินทางไกลแล้วโยมมีสุขภาพแข็งแรงโยมจะได้เปรียบคนอื่น ฌานที่ลึกมีพลังมากมันส่งให้จิตของโยมนั้นไปได้เร็ว ฝึกสติก็ทรงสติได้เร็วปัญญาก็เกิดได้ลึกซึ้ง นี่คือประโยชน์แท้จริงของฌานสี่ที่พระอาจารย์ทำคลิปสอนเอาไว้เป็นจำนวนมาก